สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูจะเสนอกิจกรรมที่ห้านะคะยังอยู่ในเรื่องของพลังของผู้นำนะคะ กิจกรรมที่ห้ามีชื่อกิจกรรมว่ากำลังสองของจำนวนนับเมื่อหารด้วยสามนะคะ พิจารณากำลังสองของจำนวนนับและเศษจากการหารกำลังสองของจำนวนนับนั้นด้วยสามดังตัวอย่างในตารางต่อไปนี้และเติมข้อมูลในตารางให้สมบูรณ์นะคะ อ่ะเราก็มาเริ่มดูเหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมนี้คล้ายๆกับกิจกรรมที่สี่นะคะ อ่ะพิจารณากำลังสองของจำนวนนับเราก็จะเริ่มจากเลขหนึ่งเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆนะคะกำลังสองของหนึ่งกำลังสองของสองกำลังสองของสามกำลังสองของสี่ นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำไป หารด้วยสามแล้วมาดูว่าเศษที่ได้จากการหารนั้นเป็นเท่าไหร่นะคะ มีตารางแบบนี้นะคะ ตารางนี้นะคะ คุณครูได้ย่อตารางให้มาอยู่ในแถวเดียวกันนะคะจริงๆแล้วเลขเจ็ดถึงเลขสิบสองจะอยู่ด้านล่างนะคะ ช่องแรกจะเป็นช่องของจำนวนนับนะคะเรา ทดลอง นะคะดูจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองนะคะช่องที่สอง ให้หากำลังสองของจำนวนนับนะคะช่องที่สามให้นักเรียนไปหาเศษจากการหารด้วยสามนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะ หากำลังสองนะคะ เราก็จะมาดูนะ จำนวนนับหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองกำลังสองได้สี่ สามกำลังสองได้เก้า สี่กำลังสองได้สิบหก ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า หกกำลังสองได้สามสิบหก เจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้า แปดกำลังสองได้หกสิบสี่ เก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ด สิบกำลังสองได้หนึ่งร้อย สิบเอ็ดกำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และสิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ ทีนี้เราจะไปหาเศษจากการหารด้วยสามโดยใช้วิธีการหารยาวเหมือนเดิมเหมือนกิจกรรมที่สี่เลยนะคะ อ่าเราก็จะไปดูตัวอย่างการหารยาวนะคะ อ่าอันนี้นะคะครูยกตัวอย่างการหารตั้งแต่จำนวนหนึ่งกำลังสองถึงแปดกำลังสองก็คือหกสิบสี่นะคะ นำไปหารด้วยสามนักเรียนไม่ต้องเติมจุดใส่ศูนย์นะคะเพราะว่าครูต้องการจะให้เป็นเศษเพราะเราพิจารณาดูเศษของมันนะคะหนึ่งหารสาม สามคูณหนึ่งเป็นสามเกินเอาสามคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะหนึ่งลบศูนย์เหลือเศษหนึ่งดังนั้นหนึ่งหารสามเหลือเศษหนึ่ง สี่หารสาม สามหนึ่งสาม สี่ลบสามเหลือหนึ่งดังนั้นสี่หารสามเหลือเศษหนึ่ง เก้าหารสาม สามคูณสามเป็นเก้าหารลงตัวเหลือเศษศูนย์ สิบหกหารสาม สามคูณห้าได้สิบห้า สิบหกลบสิบห้าเหลือเศษหนึ่ง ดังนั้นสิบหกหารสามเหลือเศษหนึ่ง ยี่สิบห้าหารสาม สามแปดยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือเศษหนึ่ง ดังนั้นยี่สิบห้าหารสามเหลือเศษหนึ่ง สามสิบหกหารสาม สามคูณสิบสองเป็นสามสิบหกหารลงตัวนะคะ ดังนั้นสามสิบหกหารสามเหลือเศษศูนย์ สี่สิบเก้าหารสาม สามคูณสิบหกเป็นสี่สิบแปด สี่สิบเก้าลบสี่สิบแปดเหลือหนึ่งนะคะ ดังนั้นสี่สิบเก้าหารสามเหลือเศษหนึ่ง หกสิบสี่หารสามนะคะ สามคูณยี่สิบเอ็ดเป็นหกสิบสาม หกสิบสี่ลบหกสิบสามเหลือเศษหนึ่ง ดังนั้นหกสิบสี่ลบ อโทษทีหกสิบสี่หารสามเหลือเศษหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นเศษแบบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ อ่ะ เราก็หาผลลัพธ์ จากการหารด้วยสามนะคะ หาเศษจากการหารด้วยสามแล้วเอามาเติม นักเรียนเอาเศษมาเติมนะคะ ก็จะพบว่าเป็นจำนวนแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตแยกประเภทว่า ลักษณะของจำนวนนับช่องที่หนึ่งเนี่ย มีลักษณะอย่างไรกับการหารด้วยสามลงตัวและหารด้วยสามแล้วเหลือเศษหนึ่งนะคะ จำนวนนับเลขหนึ่ง นะคะกำลังสองของเลขหนึ่งหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งกำลังสองของเลขสองหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งกำลังสองของเลขสามหารด้วยสามและลงตัว กำลังสองของเลขสี่หารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งนะคะ กำลังสองของเลขหกหารด้วยสาม หารด้วยสามแล้วลงตัวนะคะนักเรียนก็ หารไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะทีนี้ มาดูคำถามค่ะ จำนวนนับลักษณะใดที่เมื่อยกกำลังสองและหารด้วยสามลงตัวและจำนวนนับลักษณะใดที่เมื่อยกกำลังสองและหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งนะคะข้อแรกนะแยกประเภทนะคะข้อที่สองให้นักเรียนสร้างข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับเศษจากการหารกำลังสองของจำนวนนับนั้นด้วยสามนะคะก็คือเอาข้อสังเกตจากข้อที่หนึ่งแล้วมาเขียนให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นทางการมาเขียนในข้อสองนะคะข้อสามนักเรียนคิดว่าข้อความคาดการณ์ในข้อสองเป็นจริงเสมอไปหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะอันนี้เขาถามว่า เพราะเหตุใดอันนี้ก็คือนักเรียนก็ต้องแสดงการพิสูจน์นะคะ อ่ะเรามาดูกันค่ะ คำถามข้อแรกนะคะคุณครูก็ได้แยกประเภทให้นักเรียนดูแล้วนะคะพบว่า มีจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วหารด้วยสามลงตัว ชุดแรกก็มีเลขสามเลขหกเลขเก้า สิบสองนะคะสิบห้าซึ่งสังเกตว่าเลขพวกนี้จะเป็นพหุคูณของสามก็คือ สาม เอ็น นะคะ หารด้วยสามลงตัวนะคะ หารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งนะคะ จะมีหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ดซึ่งในจำนวนกลุ่มที่สองเนี่ยยังแยกย่อยได้อีกแบบหนึ่งนะคะก็ นักเรียนดูนะคะเลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ดเลขสิบเนี่ย จะเป็นจำนวนที่หารสามและเหลือเศษหนึ่ง ก็คือ สาม เอ็น บวกหนึ่งนะคะส่วนเลขสองเลขแปดเลขสิบเอ็ดเนี่ยลองเอาเลขนี้ไปหารสามดูนะคะพบว่าหารสามและเหลือเศษสองครูก็เลยเขียนให้อยู่ในรูปของพหุนามเป็น สาม เอ็น บวกสองแยกสองอันนะนะคะ คุณครูก็เลย พิจารณาลักษณะทั้งหมดสามแบบนะคะจำนวนนับที่เป็น สาม เอ็น เมื่อยกกำลังสองจะหารได้ด้วยสามลงตัวนะคะ จำนวนนับที่เป็น สาม เอ็น บวกหนึ่งเมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่ง จำนวนนับที่เป็น สาม เอ็น บวกสองเมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามแล้วเหลือเศษหนึ่งเหมือนกันนะคะ แบบข้างล่างนี้แยกเป็นสองแบบนะคะ ต่อไปมาดูคำถามข้อที่สองนะคะก็คือนำข้อความในข้อที่หนึ่งมาเขียนให้อยู่ในรูปที่เป็นทางการนะคะเขียนเป็นจำนวนนับในรูป สาม เอ็น เมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามได้ลงตัวนะคะ และจำนวนนับในรูป สาม เอ็น บวกหนึ่งเมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่ง จำนวนนับและจำนวนนับในรูป สาม เอ็น บวกสองเมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนอลอง อแยก ลักษณะที่คล้ายกันกับลักษณะที่แตกต่างกันของจำนวนนะคะ มาข้อที่สามนะคะ ก็คือการพิสูจน์นักเรียนตอบว่าเป็นจริงเสมอพิสูจน์ได้ดังนี้นะคะขั้นตอนการพิสูจน์มีอยู่สามขั้นนะคะในเรื่องของพลังของของพหุนามก็คือมีขั้นแรกก็คือสมมุติสมมุติจำนวนที่อยู่ในรูปของพหุนามก่อนนะคะ สมมุติเสร็จแล้วก็จะได้จะได้ก็คือเอาจำนวนที่สมมุติเนี่ยมายกกำลังสองมาบวกกันมาเรียงถัดกันแล้วแต่เงื่อนไขของโจทย์นะคะสุดท้ายดังนั้นสรุปนะคะสรุปนำมาจากข้อความ ที่เป็นโจทย์นะคะหรือข้อความคาดการณ์นั่นแหละเอามาเขียนได้เลยนะคะ อันแรกเลยนะคะพิสูจน์สมมติให้ สาม เอ็น เป็นจำนวนที่หารสามได้ลงตัว ประเภทที่หนึ่งนะคะ สาม เอ็น บวกหนึ่งเป็นจำนวนนับที่หารสามและเหลือเศษหนึ่ง สาม เอ็น บวกสองเป็นจำนวนนับที่หารสามและเหลือเศษสองอันนี้เป็นจำนวนนับนะคะก็คือเลขหนึ่งเลขสอง สาม สี่ ห้าจำนวนนับนะคะไม่ใช่เรายังไม่ได้กำลังสองนะ นักเรียนอย่าลืมเขียนด้วยว่าเมื่อ n แทนจำนวนใดๆนะคะตรงนี้นะตัวนี้นะคะเขียนระบุไปด้วย ต่อมาค่ะจะได้จะได้ก็คือเอา จำนวนที่เราสมมุติให้เนี่ยมายกกำลังสองหมดเลยนะคะ ยกกำลังสองยกกำลังสองเป็น สาม เอ็น ยกกำลังสอง สาม เอ็น บวกหนึ่งยกกำลังสอง สาม เอ็น บวกสองยกกำลังสองนะคะยกกำลังสองแล้วได้เท่าไหร่เราก็เขียนไปนะคะทีนี้เราพยายามจัดให้อยู่ในรูปแบบตามเงื่อนไข ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนักเรียนควรจะดึงเลขสามมาไว้ข้างหน้านะคะเพื่อให้อยู่ในรูปของ สาม เอ็น คือจำนวนที่หารด้วยสามลงตัวนะคะมีสามอยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องหารด้วยสามลงตัวแน่นอนนะคะ อ่ะครูก็ดึงสามออกมาจากหกข้างในก็จะเหลือ สอง เอ็น กำลังสองนะคะซึ่งตัวเนี้ยหารด้วยสามลงตัวแน่นอนนะคะ ทีนี้แบบที่สองนะคะ สาม เอ็น บวกหนึ่งยกกำลังสองนะคะนักเรียนจะคูณ อ่า คูณโดยใช้วิธีลัดก็ได้หรือจะแยกวงเล็บสองวงเล็บแล้วคูณนะคะได้ เก้า เอ็น กำลังสองบวก สาม เอ็น บวกหนึ่งนะคะอ่ามีสังเกตข้อสังเกตคือมีบวกหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้มันข้างหน้าเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะเราต้องการให้มันเหลือเศษหนึ่งนะคะก็คือ สาม เอ็น บวกหนึ่งนะคะจะได้ อ่าจะจะเป็นจำนวนที่หารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งนะคะตัวนี้นะนะคะครูก็ดึงตัวร่วมก็คือเก้าก็คือดึงสามจากเก้าแล้วก็ดึงสามจาก สาม เอ็น มาก็จะกลายเป็นสามวงเล็บ สาม เอ็น กำลังสองบวก n วงเล็บปิดบวกด้วยหนึ่งนะคะตัวนี้ก็จะเหลือเศษหนึ่ง ต่อไป วงเล็บ สาม เอ็น บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะคูณกันแล้วได้เป็น เก้า เอ็น กำลังสองบวก สิบสอง เอ็น บวกสี่อ่ะข้อนี้บวกสี่ครูไม่อยากให้บวกสี่ครูก็ดึงนะคะดึงมาเป็น อ่าบวกสามบวกหนึ่งเพราะครูต้องการให้เหลือเศษหนึ่งนะคะทีนี้ตัวร่วมของเก้า สิบสอง สามนะคะก็คือแม่สามนะคะดึงสามจากเก้าก็จะเหลือ สาม เอ็น กำลังสองดึงสามจาก สิบสอง เอ็น ก็จะเหลือ สี่ เอ็น ดึงสามจากสามก็จะเหลือหนึ่งข้างหลังก็จะเป็นหนึ่งนะคะดังนั้นพหุนามที่อยู่ในรูปนี้นะคะก็คือ หารด้วยสามแล้วเหลือเศษหนึ่ง นั่นเองนะคะสุดท้ายค่ะ สรุปดังนั้นเราก็ยกข้อความคาดการณ์ในข้อสองมาเขียนเลยนะคะจำนวนนับในรูป สาม เอ็น เมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสี่ได้ลงตัว โทษนะคะหารด้วยสามได้ลงตัว จำนับจำนวนนับที่อยู่ในรูป สาม เอ็น บวกหนึ่งเมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่ง จำนวนนับในรูป สาม เอ็น บวกสองเมื่อยกกำลังสองจะหารด้วยสามและเหลือเศษหนึ่งนะคะ อ่าโอเคอันนี้ครบแล้วนะคะคำถามสามข้อนะคะแล้วก็ข้อมูลในตารางในกิจกรรมที่ห้าให้นักเรียนบันทึกลงไปในสมุดนะคะ